ไดดอแ้วก็ที่เร้องม่งเน้นทคที่ที่ใวันนี้นควอานแรงนะแขก็ายแล้วนะอืเดี๋ยวก็หายแล้วอีกไม่กี่วัน เดี๋เดัมาเีมาจับหนวใหม่นี่ล้นี่ลองจับนมสิลองจับนมนมอ่ะลองจับนมให้ลูกชายเขาเล่นนมและต่อลองจับนมเตี๋ยที่นิ่มๆๆ่มาทำนิ่มนิๆ ลองดิไม่ใช่ถาเล่นไม่ใไม่ใช่ไม่ใช่ใครก็ชอบเล่นกันเล่นก็้กียได้ไม่ได้ปอาตุ๊กและไปเล่นไปเป็ก็ิดเเากะิจไม่ได้มีเขาแก่จริงนโแก่จริงแก่จริงโอ้ยยังลอยู่ยังไัยรุ่นอยู่เยังวนอยู่ยังไงยงไง

แล้วต้องถ่ายว่าเป็นพยานว่าเขามากันแล้วอเตี้ยอ,อาไปกันเลยชีมนี่